สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับ วันนี้เราจะไปกระตุกหนวดสิงโตนะครับผม ดูซิว่าจะกล้าได้กล้าเสียสักเท่าไหร่ครับผม มาครับ มีทุนมาสามร้อยห้าสิบนะครับ จัดไปครับห้าสิบบาทก่อนเลย ลุยครับผม ค่อยเป็นค่อยไป คำๆไปเรื่อยๆครับผม อ้าว เรียบร้อยครับผม นึกว่าจะเจอหามสิงโตดันมาเจอสิบสองหมุนครับผม โอ้โห ไม่ทันอะไรเลยครับผม ไปครับ ห้าสิบบาทจะได้กี่บาทครับผม ลุย อือหือ ค่อนข้างเคี่ยวนะครับเนี่ย ค่อนข้างเคี่ยว เคี่ยวสิงโตนี่เคี่ยวจริงๆครับผม เออ ไหลทิ้งไหลขว้างจริงๆครับผม ได้กี่บาทเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ได้สิบห้าบาทครับผม เออ ได้สิบบาท อือหือ รวมเป็นยี่สิบห้าบาท แหม เจ้าพระคุณลุนช่องเข้ามาเพื่ออะไรเนี่ย โอ้โห รวมสิครับผม สามสิบห้าบาท โอ้โห ยังไม่เท่าที่แทงเข้าไปเลยเข้ามา เหมือนไม่ได้เข้าครับผม ไปครับ หนึ่งร้อยครับ เปลี่ยนเบสดูครับผม โอ้โห มา เอ้ย ให้ได้น้อย โอ้ย เหลือเก้าสิบเจ็ดบาท เออ ยังได้คืนมาหน่อยครับผม เออ ตึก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  ได้ไม่ได้ อ้าว เรียบร้อยครับ มา สิบสองหมุนเหมือนเดิมครับผม จะดูที่จะเหมือนเป็นลักกี้ไหม อือหือ เอาได้หกสิบบาทครับผม อือหือ โอ้โห เอาได้ครับ พัน เอ้ย ร้อยหกสิบ สองพันสี่ โอ้ มาแล้ว ก้อนโตมาแล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบบาท โอเค พอได้หายใจหายคอคล่องหน่อยครับผม อือหือ อ้าว สองหมื่นสี่ โอ้ my god มายังไงนี่ครับผม อืม สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบบาท สุดยอดครับผม โอ้โห ไปครับ ไปครับ เหลือเจ็ดหมุนครับผม ได้ไหม ยังได้อยู่ครับผม อือหือ พูดว่า โอเคได้ ยี่สิบ คูณ ตั้งเลย ไหลมาครับ เอาหกสิบเอาครับผม ยังไม่มีตัวกระแทกครับผม คูณสองรออยู่นั่นนะครับผม ไม่เคยขึ้นมาเยอะๆเลย เออ ร้อยยี่สิบคูณเปี้ยงให้เก้าร้อยหกสิบบาท เอาคูณอีก พันกับแปดสิบบาท โอเคครับผม ได้สองหมื่นเก้าครับผม ไปครับ ไม่รอแล้วผม ไปเลยครับผม จัดไปสองพันเต็มเพดานไปเลยครับผม ว้าว เรียบร้อยตานี้ครับผม โอ้โห แป๊บเดียวครับ อือหือสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน โอเคเลยครับ ใครอยู่อยู่เลยครับ ผมไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ในค่าย Jw แปด นะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าอยากปังอย่างผมมาเข้ามาตามได้เลยครับผม ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ไว้เจอกันทริปหน้า ได้ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับ